การออกกำลังกายรูปแบบใหม่ ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อมีทั้งหมดสี่ท่า ท่าที่หนึ่ง กางแขนบิดลำตัว ท่าเตรียม ยืนแยกขาทั้งสองข้างออกจากกัน ความกว้างแนวเดียวกับหัวไหล่ กางแขนทั้งสองข้างออกทางด้านข้างของลำตัว ขนานกับพื้น การปฏิบัติ โน้มตัวให้มือซ้ายแตะเท้าขวา แล้วเปลี่ยนข้าง ทำสลับกัน ยี่สิบ ยก ท่าที่สอง ชักศอกพร้อมโยกตัวทางข้าง ท่าเตรียม ยืนแยกขาทั้งสองข้างออกจากกัน ความกว้างแนวเดียวกับหัวไหล่ งอแขนทั้งสองข้างเข้าหาตรงกลางลำตัว การปฏิบัติ ชักศอกพร้อมกับงอเข่าและโยกตัวไปทางด้านข้าง ทำสลับกันซ้ายขวา ยี่สิบ ยก ท่าที่สาม ยกเท้า งอศอก ท่าเตรียม ยืนตัวตรง แยกขาทั้งสองข้างออกจากกันเล็กน้อย การปฏิบัติ ยกเท้าซ้ายไปทางด้านหลัง เอามือซ้ายจับเท้าซ้ายไว้ และมือขวาอ้อมไปแตะไหล่ด้านหลัง ทำค้างไว้ แต่ละข้างนับ หนึ่งถึงยี่สิบ ทำสลับกันซ้ายขวา ท่าที่สี่ ยืดกล้ามเนื้อท้อง ท่าเตรียม นอนคว่ำลงกับพื้น วางแขนทั้งสองข้างไว้ด้านข้างของลำตัว การปฏิบัติใช้แขนทั้งสองข้างยันตัวขึ้น เหยียดแขนตึง ยืดอก เข่าติดกับพื้น ทำค้างไว้ นับ หนึ่งถึงยี่สิบ การออกกำลังกายรูปแบบใหม่ มีทั้งหมด สิบสอง ท่า แต่ละท่าพัก สิบ วินาที ออกกำลังกายท่าละ ห้าสิบ วินาที ท่าที่หนึ่ง ยกเข่าบิดลำตัว Knee raise body twist ท่าเตรียม ยืนตัวตรง แยกขาทั้งสองข้างออกเล็กน้อย ยกแขนตั้งศอกทั้งสองข้างประมาณ เก้าสิบ องศา การปฏิบัติ ยกเข่าซ้ายขึ้น งอให้ได้ประมาณ เก้าสิบ องศา บิดตัว ดึงศอกขวา มาเข้าใกล้เข่าซ้าย จากนั้นยกเข่าขวาขึ้น งอให้ได้ประมาณ เก้าสิบ องศา บิดตัว ดึงศอกซ้ายมาเข้าใกล้เข่าขวา ทำสลับกัน ท่าที่สอง ก้าวย่อ Lunge ท่าเตรียม ยืนตัวตรง ปลายเท้าแยกออกจากกันเล็กน้อย กางแขนทั้งสองข้างออกด้านข้างลำตัวขนานกับพื้น การปฏิบัติ ก้าวเท้าข้างใดข้างหนึ่งออกไปข้างหน้า พร้อมย่อตัวลง ลำตัวตั้งตรง พยายามให้หัวเข่าทำมุม เก้าสิบ องศา ยืดตัวขึ้น ก้าวเท้ากลับที่เดิม ทำสลับกันซ้ายขวาท่าที่สาม ดันพื้นกางแขน Push up hand release ท่าเตรียม นอนคว่ำหน้า ปลายเท้าชิด หรือห่างกันไม่เกิน สามสิบ เซนติเมตร ฝ่ามือทั้งสองข้างวางกับพื้น ให้ตรงกับแนวหัวไหล่ ออกแรงดันตัวขึ้น จนข้อศอกเหยียดตึง ลำตัวตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้า ตรงเป็นแนวเดียวกัน การปฏิบัติงอแขนจนหน้าอกแตะพื้น จากนั้นกางแขนออกไปทางด้านข้าง แล้วดันพื้นไปอยู่ในท่าเตรียม ทำสลับกันท่าที่สี่ นอนปั่นจักรยานยกแขน Arm Leg Bicycle ท่าเตรียม นอนหงายบนพื้น และชันเข่าทั้งสองข้างขึ้น โดยให้มือทั้งสองข้างประสานอยู่บริเวณท้ายทอย การปฏิบัติ ยกเข่าซ้าย พร้อมกับดันลำตัวขึ้น บิดลำตัวให้ข้อศอกขวา แตะกับหัวเข่าซ้ายหลังจากนั้นบิดลำตัวให้ข้อศอกซ้ายแตะกับหัวเข่าขวา ทำสลับกัน ท่าที่ห้า กระโดดตบ Jumping Jack ท่าเตรียม ยืนตรง ปลายเท้าชิดกัน แขนทั้งสองข้าง แนบลำตัว การปฏิบัติ กระโดดขึ้น โดยแยกเท้าออกให้ความกว้างเท่ากับหัวไหล่ และยกมือทั้งสองข้าง ขึ้นสัมผัสกันเหนือศีรษะ เหยียดแขนตึง แล้วกลับสู่ท่าเตรียม ทำสลับกัน ท่าที่หก นอนตะแคงตั้งศอกยกขา Side Plank Leg Raise ท่าเตรียม นอนตะแคงกับพื้น ในลักษณะเหยียดขาตรง วางมือข้างหนึ่งไว้กับเอว และใช้ข้อศอกอีกข้างหนึ่งยันตัวขึ้น ยกสะโพก เกร็งคอ ลำตัว ให้อยู่ในระนาบเดียวกัน การปฏิบัติ ยกขาด้านบนขึ้น จนปลายเท้าเสมอกับข้อศอก จากนั้นลดขาลงกลับสู่ท่าเดิม แล้วจึงทำสลับกับขาอีกข้างหนึ่ง ทำข้างละ ยี่สิบห้า วินาที ท่าที่เจ็ด แมงมุมแตะสลับ Spider-Man ท่าเตรียม นั่งชันเข่าทั้งสองข้าง วางมือทั้งสองห่างกันประมาณช่วงหัวไหล่ ปลายนิ้วชี้ไปด้านหลัง การปฏิบัติ ยกตัวขึ้นจากพื้นเล็กน้อย จากนั้นโน้มตัวเอามือซ้ายแตะปลายเท้าขวา และเอามือขวาแตะปลายเท้าซ้าย ทำสลับกัน ท่าที่แปด ตั้งศอก Planks ท่าเตรียม นอนคว่ำ เหยียดตัวตรง เกร็งคอ และศีรษะลอยจากพื้น ตั้งศอกทั้งสองข้างกับพื้น การปฏิบัติ ค่อยๆยันตัวขึ้น โดยให้ศอกทั้งสองข้างห่างกันประมาณหนึ่งช่วงไหล่ ยกสะโพกขึ้น เกร็งลำตัว และคอให้อยู่ในระนาบเดียวกัน แล้วค้างท่านี้ไว้ ท่าที่เก้า วิ่งยกเข่าสูง High knee running in place ท่าเตรียม ยืนตรงในท่าที่สบาย ท่านี้คล้ายกับการวิ่งอยู่กับที่ การปฏิบัติวิ่งอยู่กับที่ โดยยกเข่าสูงจนถึงระดับหน้าอก หรือยกเข่าให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเหวี่ยงแขนไปมาอย่างเป็นจังหวะ ท่าที่สิบ ปีนเขา Mountain Climber ท่าเตรียม นอนคว่ำหน้า ปลายเท้าชิด หรือห่างกันไม่เกิน สามสิบ เซนติเมตร ฝ่ามือทั้งสองข้างวางกับพื้น ให้ตรงกับแนวหัวไหล่ ออกแรงดันตัวขึ้น จนข้อศอกเหยียดตึง ลำตัวตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้า ตรงเป็นแนวเดียวกัน การปฏิบัติ งอเข่าด้านหนึ่ง ขึ้นมาค้างไว้ระดับอก ทำสลับกัน ซ้ายขวา ท่าที่สิบเอ็ด ดันพื้น Push up ท่าเตรียม นอนคว่ำหน้า ปลายเท้าชิดหรือห่างกันไม่เกิน สามสิบ เซนติเมตร ฝ่ามือทั้งสองข้างวางกับพื้นให้ตรงกับแนวหัวไหล่ ออกแรงดันตัวขึ้นจนข้อศอกเหยียดตึง ลำตัวตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าตรงเป็นแนวเดียวกัน การปฏิบัติงอแขนจนหน้าอกแตะพื้น จากนั้นดันลำตัวขึ้นอยู่ในท่าเตรียม ทำสลับกัน ท่าที่สิบสอง ลุกนั่งบิดลำตัว Russian Twist ท่าเตรียม นั่งชันเข่า มือทั้งสองข้างประสานกันไว้ด้านหน้าระดับเอว การปฏิบัติ ยกเท้าทั้งสองข้างขึ้น เกร็งหน้าท้อง บิดลำตัวไปด้านซ้ายให้มากที่สุด จากนั้นบิดลำตัวไปด้านขวาให้มากที่สุด ทำสลับกันซ้ายขวา